มาวินครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเสนอวิธีการตั้งโซ่ล้อหลัง Honda Wave 110i นะครับ โดยผู้ช่วยของผมคือ พี่มาวินนี่เอง การตั้งโซ่ ออกมานะครับ ปึ๊บ จะพบว่า หย่อนมากเลยนะครับ หย่อนมากเลย ต้องเตรียมอุปกรณ์ ประแจแหวนเบอร์ 19 ประแจปากซ้ายเบอร์ 10และประแจปากซ้ายเบอร์ 12 เรามาดูกันครับขัน คลาย ออกมาก่อน ชุดหางปลาตัวนี้เราจะใช้ปรับตั้งนะฮะ ดูตำแหน่งไว้ให้ดี คลายหางปลานี่ออกมานะครับ คลายแล้วออกมา มาวิน พอดีเลยเมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการทั้งสองฝั่งนี้เท่ากันแล้ว แล้วก็ระยะแสกนี้ ไม่หย่อนแล้วก็ไม่แน่นเกินไป เราก็เริ่มขันหางปลานี้ล็อกเลยนะครับ ครับ ขันอัดเลยนะครับสองตัว
มาเร็วมันแข่งขันกันเร็วมาเร็ว
เรียบร้อยครับ